ตัดใบกล้วยนะ ตัดใบที่เขาเหลืองๆที่เขาไม่ค่อยสวยแล้วค่ะ เอาไปไว้ใช้ เสียดายนะคะ เดี๋ยวเขาเจอลมเจออะไรแล้วเขาก็จะขาดไปนะ น่าจะตัดใบนี้นะเนี่ยเขาโดนลมแล้วเขาขาดอย่างเงี้ยแล้วตัดไปไว้ใช้นะนี่ตัดใบเขาแล้วก็ตัดใบนี้ด้วย ตัดสักประมาณสักสองสามใบค่ะนะคะไว้ไปใช้ค่ะแล้วก็ใบนี้ด้วยค่ะ เนี่ยเขาเหลืองแล้วแล้วก็ใบนี้ด้วย ใบนี้ด้วยนะคะ น้ำเต็มเลย สี่ใบนะตัดประมาณนี้เขาเหลืองแล้วก็แก่แล้ว ตัดไปไว้ใช้ค่ะ ไปฉีกแช่แข็งไว้นะ ไว้ห่ออะไรได้นะแล้วก็ตัดอีกใบหนึ่งใบนี้ใบนี้ตัดไหมไม่ตัดใบนี้ก็แก่แล้วนะเชค่ะเอาแค่นี้แหละ ไว้ค่อยมาตัดใหม่ ได้สี่ใบค่ะ ได้ทั้งหมดสี่ใบ ใบเขาเหลืองแล้วล่ะค่ะเนี่ยสี่ใบ ใบกล้วยนะเอาไปเช็ดนะเช็ดดีๆแล้วก็ฉีกแช่แข็งไว้ค่ะโอเคค่ะได้แล้วค่ะสี่ใบวันนี้แดดดีนะรัดเอาผ้าออกมาตากขึ้นบ้านแล้วค่ะ